เราจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมเราถึงจะหาเงินบนโลกออนไลน์ได้ หลายๆคนนะคะเข้าใจผิดมากๆเลยนะเกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ด้วยความที่มิ้มก็เป็นคนทำสื่อคนนึงนะคะ คนทำคลิปคนนึงคนทำเพจคนนึงนะมิ้มจะสามารถกล้าพูดได้เลยว่า คุณไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์คุณถึงจะหาเงินบนออนไลน์ได้นะคะอ่ะอีกทีนึงนะพูดอีกทีนึงนะว่า คุณจำเป็นจะต้องเป็นคนดังไหมคุณถึงจะหาเงินบนโลกออนไลน์ได้คำตอบคือไม่จำเป็นนะคะ ไม่จำเป็นที่คุณจะต้องเป็นคนดัง คุณถึงจะหาเงินบนออนไลน์ได้นะ ที่มิมกล้าพูดเพราะว่ามิมก็คือคนคนหนึ่งอะที่ทำสื่ออะที่ทำคลิปอะที่ทำเพจอะมิมก็ไม่ได้ดังอะคนติดตามเพจก็ยังไม่ถึงหมื่นเลยนะคะ มิมก็ยังสามารถทำเงินได้นะคะ สร้างเงินได้สร้างรายได้ได้ สร้างอาชีพ สร้างเป็นธุรกิจได้นะคะ ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนดัง ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์นะคะ มิมอะได้รับคำถามมาเยอะนะคะ เยอะจากส่วนมากอ่ะจะได้รับมาจากเพื่อนๆ คนรู้จักกัน หรือว่าคนที่เคยรู้จักกันตั้งแต่สมัยแบบช่วงเด็กๆอะไรเงี้ย แล้วก็เราก็ไม่ได้เจอกันเลยเป็น10 10 ปีอะไรประมาณนี้ แล้วเขาก็มาเจอมิมอีกทีนึงช่วงที่มิมทำเพจตอนนี้นะคะ แล้วก็มิมก็เป็นครู มิมก็มาสอน มิมก็มาทำคลิปอะไรประมาณนี้นะเขาก็เรียกมิมว่ามิมอ่ะเป็นคนทำสื่อนะคะ เขาก็เลยมาถามมิมว่า เราอ่ะจำเป็นจะต้องดังไหม เพราะว่าตอนนี้เขาก็กำลังทำเพจอยู่เหมือนกัน แล้วก็เพจอ่ะทำมาหลายเดือนแล้ว คนติดตามยังไม่ขึ้นสักที คือมันไม่สามารถสร้างเงินได้จริง ๆ ใช่ไหม เพราะว่าเขาก็ไปฟังจากหลาย ๆ คนใช่ไหมที่แบบว่าเขาเป็นคนดังไปฟังจากคนที่แบบคนติดตามเป็นหลักล้านหลัก10ล้านอะไรประมาณนี้ว่าทำเพจไปในทิศทางนี้นะทำไปในทิศทางนี้นะ แล้วก็รอสปอนเซอร์เข้านะ พอรอสปอนเซอร์เข้าปุ๊บบนYouTube บน Facebook เราก็จะได้เป็น passive income ใช่ไหม passive income ใช่ไหม เพราะว่าพอตอนเราทำคลิปทีนึง ถ้ามันอยู่ไป 1 ปี 2 ปี 3 ปี พอมีสปอนเซอร์เข้า เราก็จะได้รายได้จากตรงนั้นอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วทีนี้มิมก็คือคนคนหนึ่งที่ทำสื่อ แล้วมิมก็จะได้รับคำถามแบบนี้เยอะมากนะคะ มิมจะบอกว่า ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นคนดัง เราถึงจะสามารถสร้างเงินได้ แต่นะคะ แต่ถ้าเราอยากจะสร้างเงินให้เราสร้างแบรนด์ของเราอะสร้างมิมไม่อยากจะใช้คำพูดว่าสร้างตัวตนอะเพราะว่าคำว่าสร้างตัวตนอะคนน่ะจะเข้าใจผิดนะไปสร้างตัวตนโดยการที่ออกมาเต้น หรือว่าอะไรประมาณนี้คือมิมไม่ได้บอกว่าออกมาเต้นนะมันผิดนะ มันก็คือ way หนึ่งที่เราสามารถหาเงินได้เหมือนกัน แต่ว่าคุณจะต้องรู้ก่อนว่าแบรนด์ของคุณอ่ะมันจะไปในทิศทางไหน ถ้าอย่างเช่นมิมใช่ไหมมิมเป็นครูสอนสักมิมก็จะสร้างแบรนด์ของมิมว่ามิมคือมิมมิมเป็นครูสอนสักคนเข้ามาคนก็จะรู้จักมิมในฐานะที่มิมชื่อมิมมิมเป็นครูสอนสักนะคะ และถ้ามิมทำแบรนด์ไปในทิศทางที่พอเปิดเพจมาปุ๊บจะเห็นแต่อีมิมเนี่ยมายืนเต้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 นหน้าเพจเต้น แล้วก็ ทำคลิปอะไรไม่รู้ออกมาเต้นออกมาพูดอะไรด่าชาวบ้านเขาอะไรประมาณเนี้ยมันก็ไม่ใช่แบรนด์ของครูสอนสักใช่ไหมเราจะต้องรู้ก่อนว่าเราจะสร้างแบรนด์ไปในทิศทางไหนแล้วทีนี้ในเมื่อเราไม่ใช่คนดังเราก็จะต้องสร้างแบรนด์ให้คนยอมจ่ายตังค์นะคะเข้าใจไหมเมื่อเราไม่ใช่คนดังเราก็จะต้องสร้างแบรนด์ให้คนยอมจ่ายตังค์ไม่ใช่สร้างแบรนด์ให้มันดู รับตังค์ยากๆนะคะ <laughs> ที่กำลังจะหมายถึงก็คือรับตังค์ยากๆนะอย่างเช่นมิ้มก็คือมิ้มใช่ไหมมิ้มก็คือครูสอนสักใช่ไหมแบรนด์ของมิ้มก็คือครูสอนสักนะคะวิธีการที่มิมรับตังค์ก็คือมิมก็ทำคอร์สสอนนักเรียนใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นการเรียนออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการเรียนเจอตัวหรือไม่ว่าจะเป็นการเรียนสอนทำออนไลน์นะคะเพราะมิมก็จะมีการสอนนักเรียนทำออนไลน์ด้วยว่าเราจะทำออนไลน์ไปในทิศทางไหนเราจะต้องพูดยังไงเราจะต้องทำคลิปยังไงเราจะต้องวางตัวยังไงเราถึงจะได้รับเงินนะคะรับเงินจากลูกค้าคนถึงจะยอมจ่ายเงินให้เราอ่ะเราจะต้องทำแบรนด์ยังไงให้คนยอมจ่ายเงินให้เรานะคะอย่างเช่นมิมก็ทำแบบนี้แหละทำทำแล้วทีเนี้ยถ้าสมมติว่าคนเข้ามาแล้วเจอมิมมานั่งพูดอย่างเงี้ยมานั่งพูดให้ความรู้มานั่งพูดให้แรงบันดาลใจมานั่งพูดให้ how to ไม่ว่าจะเป็นการสักไม่ว่าจะเป็นการทำออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการอะไรต่างๆอย่างเงี้ยคนยอมจ่ายตังค์ไหมคนยอมจ่ายตังค์นะคะเพราะว่ามิมก็ทำแล้วอะเนาะ <laughs> มิมก็ทำแล้วแล้วก็มีคนจ่ายตังค์ให้มิมหลายๆคนแล้วเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษาเข้ามาพูดคุยบางคนอะแค่เรียนคลิปฟรีหน้าเพจอะหลายๆคลิปหลายๆคลิปหลายๆคลิปอะจนเขาทำได้อะพอเขาทำได้เสร็จเขามาจ่ายตังค์ให้มิมอะทั้งๆที่เขาอะไม่ได้อยากจะเข้าไปในคอร์สเพื่อไปเรียนด้วยเขาสามารถทำได้แล้วอะแต่เขาก็มาจ่ายตังค์ให้มิมเฉยๆอะเพื่อที่แบบว่าเข้าคอร์สไปก็ไปเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆที่บางส่วนที่มิมไม่ได้บอกหรือว่ารายละเอียดลึกๆที่มิมไม่ได้บอกอะไรประมาณนี้นะคะเขาก็พอเขาทำได้แล้วปุ๊บเขามาจ่ายตังค์ให้มิมมิมก็งงเหมือนกันนะมีคนแบบนี้ด้วยนะคะแล้วก็เราไม่จำเป็นที่เราจะต้องเป็นคนดังนะคะเราก็สามารถสร้างเงินได้บนออนไลน์นะคะวิธีของมิมก็คือประมาณนี้ก็คือการสร้างแบรนด์ของตัวเองนะคะการสร้างแบรนด์มันก็จะมีอะไรหลายๆอย่างข้อย่อยไปนะการสร้างแบรนด์การวางบุคลิกนะคะการพูดหน้ากล้องการทำคลิปการอะไรต่างๆนานามันก็จะมีแบบลงลึกลงลึกไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าจะพูดแค่สร้างแบรนด์อย่างเดียวอ่ะมันก็อาจจะถ้าคนที่มิมจะอธิบายอย่างนี้นะว่าหลายๆคนอ่ะจะบอกว่าอ๋อสร้างแบรนด์เหรอรู้แล้วอ๋อสร้างตัวตนเหรออ๋อรู้แล้วอ๋อทำคลิปเหรออ๋อรู้แล้วอ๋ออะไรเงี้ยแล้วก็จะจบด้วยคำว่ารู้แล้ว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 แต่ว่าจะบอกว่าคำว่ารู้แล้วกับทำแล้วอ่ะมันต่างกันนะมันเหมือนเรา ไปหัดว่ายน้ำแล้วเราสอบข้อเขียนเราอ่านหนังสือเราเขียนเราอะไรเงี้ยเราก็จะรู้ว่าวิธีการว่ายน้ำอ่ะมันว่ายยังไงใช่ไหมแต่ว่าพอตอนเราโดดไปในน้ำจริงๆอ่ะเรากลับจมทำไมมันถึงจมอ่ะเพราะว่ามันเป็นเพราะว่าเราอ่ะเรียนรู้แค่ข้อปฏิ เราเรียนรู้แต่ข้อทฤษฎีเราไม่ได้เรียนรู้ข้อปฏิบัตินะคะเราก็จะต้องมาปฏิบัติด้วยนะไม่ใช่บอกว่าแค่รู้แล้ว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 อย่างเดียวสรุปนะคะคลิปนี้ก็คือว่ามีหลายๆคนถามมาว่าจำเป็นจะต้องเป็นอินฟลูเอนเซอร์ไหมเราถึงจะหาเงินบนออนไลน์ได้คำตอบก็คือไม่จำเป็นนะคะไปสร้างแบรนด์ของคุณซะคุณอยากจะทำอะไรก็วางแบรนด์ไปในทิศทางนั้นนะคะ แล้วก็ใครที่รู้สึกว่าอยากจะสร้างแบรนด์อยากจะสร้างแบรนด์อ่ะอยากจะสร้างแบรนด์ตัวเองอ่ะในความที่เราเป็นเราอย่างเงี้ยและเราอยากจะรู้ว่าตัวเราแบบเนี้ยใช้ชีวิตประจำวันแบบเนี้ยเป็นคนแบบเนี้ยพูดแบบเนี้ยกิริยาแบบเนี้ยเราจะสามารถสร้างตัวเองไปในทิศทางไหนเพื่อให้คนยอมจ่ายตังค์ให้เรานะคะ ถ้าใครสนใจอยากให้มิ้มเป็นโค้ชให้นะคะ คอยโค้ชคอยปรึกษาคอยพูดคุยนะคะ ก็เข้ามาพูดคุยกับมิ้มได้นะมิ้มก็มีคอร์สนะคะ ตอบโจทย์กับคนที่อยากสร้างแบรนด์นะคะ อยากจะหาตัวตนไม่ใช่อยากจะหาตัวตน อยากจะหาเงินบนออนไลน์นะคะมิ้มจะบอกว่ามันสามารถทำได้จริง เพราะว่าตัวมิ้มเองมีรายได้ 6 หลักจากการเนี่ยนั่งทำแล้วก็มีการวางกลยุทธ์ว่าจะทำคลิปไปในทิศทางไหนเราจะวางตัวยังไงนะคะ ลองไม่เชื่อถ้าใครไม่เชื่อนะ ลองไปดูคลิปมิมแรกๆนะคะ ว่ามิมทำยังไงจนมาถึงตอนนี้วิธีการพูดวิธีการอธิบายฉากหลังหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต่างไปยังไงนะคะ มิมก็จะมีวิธีการวางเกมของมิมว่ามิมจะทำไปในทิศทางไหนมิมจะเป็นยังไง จากตอนนี้ไปจนถึงอีก 2 ปีข้างหน้ามิมจะเป็นยังไง เพราะว่ามิมก็วาง step ของมิมเอาไว้แล้วว่ามิมจะเป็นยังไงนะคะ แล้วก็มันสามารถทำได้จริง ซึ่งตัวมิมเองอะทำมาแล้วนะคะ เราไม่จำเป็นจะต้องเป็นคนดังเราถึงจะหาเงินได้นะคะ เราเป็นคนธรรมดาเนี่ยของเราแบบเนี้ยแต่ว่าตัวของคนทุกคนน่ะมีของอยู่แล้วนะคะ มันอยู่แค่ว่าเราอะกล้าทำหรือเปล่าเราอยากจะทำหรือเปล่าบางคนน่ะอายมานั่งพูดหน้ากล้องอะไรเงี้ยอายเขินเขินเขินเพื่อนจะต้องมาพูดยังไงหรืออะไรเงี้ยมิมมีการปรับ mindset ให้ด้วยนะว่าเราจะมี mindset ยังไงเราถึงจะสามารถทะลุความกลัวของเราตรงนี้ไปได้นะคะ เพราะว่าอย่างแรกนะมิ้มบอกให้ฟังก่อนเลยอย่างแรกนะ ถ้าเรากลัวการพูดหน้ากล้อง ถ้าเรากลัวว่าเรามานั่งทำคลิปอย่างนี้แล้วเพื่อนจะว่าเพื่อนจะพูดเพื่อนจะด่า เพื่อนจะหาว่าอีนี่มันโง่แล้วเอามาพูดอะไรอย่างเงี้ย อย่างแรกเลยนะคะ เราจะต้องคิดเลยว่าถ้าวันวันหนึ่งอะลูกคุณป่วย ผัวคุณตาย ตัวคุณเอง ไม่มีคนคอย support หรือตัวคุณเองไม่ได้มี skill ความสามารถอะไรเลยอะถ้าตัวคุณจนในระยะเวลาตอนนั้นน่ะที่มันฉุกเฉินน่ะฉุกละหุกอะคุณจะมานั่งแคร์คนที่เขาพูดอย่างเงี้ยใส่คุณไหมคุณจะมานั่งแคร์ไหมว่าเพื่อนคนนี้จะมาพูดว่าอีเนี่ยมันโง่แล้วมันมานั่งทำคลิปอีเนี่ยมันมาพูดทำคลิปออกกล้องหรืออะไรเงี้ยคุณไม่แคร์หรอกเพราะว่าตอนนั้นน่ะมันฉุกเฉินแล้วคุณน่ะจะต้องคิดด้วยนะว่าถ้ามันฉุกเฉินแบบนั้นน่ะคุณมีเงินสำรองไหมคุณมีเงินสำรองให้ชีวิตคุณไหมถ้าลูกคุณป่วยอ่ะพ่อแม่คุณป่วยอ่ะพ่อคุณเกิดอุบัติเหตุอ่ะตัวคุณเองเกิดอุบัติเหตุอ่ะสามีคุณเกิดอุบัติเหตุอ่ะคุณมีเงินสำรองไหมที่จะ support ตรงนั้นน่ะถ้าคุณยังไม่มีเงินตรงนั้นมารอ support ครอบครัวหรืออะไรต่างๆนานาของคุณน่ะคุณก็จะต้องคิดได้แล้วว่าทำไมคุณถึงไม่มีคุณจะต้องสร้างคุณจะต้องทำได้แล้วนะคะมิ้มมาคิดตลอดนะว่าถ้าเป็นมิ้มแต่ก่อนนะมิ้มก็จะไม่คิดเรื่องพวกแบบนี้เลยก็จะปล่อยเวลาทิ้งทิ้งทิ้งโดยการที่ใช้เงินวันต่อวันใช้เงินวันต่อวันจนตอนเนี้ยขนาดมีเงินเก็บแล้วมิ้มยังคิดเลยว่าถ้าสมมติว่าตอนเนี้ยมิ้มเป็นอะไรมิ้มรถล้มมิ้มแขนขาหักอ่ะมิ้มจะมีที่จะ support ตัวเองไหมนะคะเดี๋ยวมิ้มให้ดูนะอันนี้คือมิ้มไปผ่าซีสต์ที่หูมา หลังหูมันน่าจะมองไม่เห็น มันน่าจะมองไม่เห็นอันนี้คือรอยระเบิดหูนะคะแล้วซีสต์มันอยู่หลังหูตรงนี้แล้วทีเนี้ยมิมไปผ่าซีสต์มาตอนแรกอ่ะมันไม่ใช่ซีสต์หรอกมันเป็น มันก็เป็นซีสต์นั่นแหละแต่ว่าตอนแรกอ่ะมันยังไม่เป็นปัญหาแล้วทีเนี้ยมันหลังๆมามิมก็เพิ่งจะรู้ว่ามันเป็นปัญหาเพราะว่ามันเริ่มใหญ่ขึ้นใช่ไหมฝั่งนี้ไม่ใช่ฝั่งนี้นะคะฝั่งนี้มันเริ่มใหญ่ขึ้นแล้วทีเนี้ยมิมก็จะต้องไปผ่าใช่ไหมมันก็ไม่ได้ใช้เงินที่มันเยอะหรอกแล้วทีเนี้ยมิมเป็นคนชอบคิดใช่ไหมชอบคิดว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นล่ะถ้ามันเป็นแบบนี้ล่ะมิมก็เลยคิดว่าถ้าตอนเนี้ยเราไม่มีเงินล่ะเราจะทำยังไงแล้วถ้ามันไม่ใช่แค่ซีสต์ล่ะถ้าเรา รถล้มล่ะถ้าเราขาหักล่ะเพราะว่ามิมอะขาหักนะคะมิมใส่เหล็กนะแต่ก่อนเคยรถล้มนะคะแล้วก็ใส่เหล็กนะแล้วมิมก็เลยคิดว่าแล้วถ้าเราไม่มีเงินล่ะแล้วถ้าเราเป็นอย่างนั้นล่ะแล้วถ้าเราเป็นอย่างเงี้ยมิมพอมิมคิดแบบเนี้ยปุ๊บอะมิมก็จะมีการวางแผนเอาไว้เตรียมตัวเอาไว้ก่อนว่าถ้าเราเป็นอย่างนั้นอะเราจะแก้ยังไงโดยที่อย่างแรกเลยที่เราจะต้องแก้ก็คือเราจะต้องมีเงินนะคะมิมก็จะต้องทำจะต้องสร้างตัวเองนะคะเพื่อที่จะสำรองเอาไว้นะคะเผื่อแบบฉุกเฉินหรืออะไรประมาณนี้นะที่มิมพูดโยงเข้ามาถึงเรื่องนี้มิมก็เลยจะบอกว่าmindset นะคะ mindset ในคอร์สนะ mindset นะว่าทำไมเราถึงจะต้องมาทำอะไรพวกนี้นะคะเราจะต้องก้าวข้ามความกลัวไปได้ยังไงนะเราจะต้องอยู่ยังไงเพื่อที่จะแบบว่าไม่ต้องกลัวเพื่อนมานั่งพูดมานั่งแซวหรืออะไรเงี้ยที่เรามาทำคลิปอะไรประมาณนี้นะคะให้เราคิดไปเลยว่าเราทำเพื่ออาจจะมีเรื่องฉุกเฉินเรื่องฉุกละหุกในอนาคตอะมันไม่มีใครมาช่วยเราหรอกเราจะต้องช่วยตัวเองนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะแล้วใครชอบข้อมูลสาระดีๆแบบนี้ก็กดติดตามเพจมิมได้นะคะมิมก็จะมาทำข้อมูลคลิปดีๆสำหรับช่างสักมือใหม่สำหรับคนที่อยากจะสร้างเงินบนออนไลน์นะคะบ๊ายบายค่ะวันนี้ใครไม่เข้าใจตรงไหนใครอยากจะได้ข้อมูลตรงไหนเพิ่มเติมนะก็คอมเมนต์คุยกับมิมด้านล่างได้นะคะก็มิมจะได้เอาตรงนั้นอะมาทำเป็นคลิปนะคะมาทำเป็นคลิปตอบว่าเผื่อคนนู้นอยากจะรู้เรื่องนู้นเผื่อคนนี้อยากจะรู้เรื่องนี้อะไรประมาณนี้นะคะบางทีอะคอมเมนต์ตอบอะมันก็ไม่สะใจอะมิมก็อยากจะแบบพูดตอบนะคะโอเคค่ะวันนี้ก็มีเท่านี้นะคะบ๊ายบายค่ะ